กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนตอนเช้าก็เดี๋ยวผมทุกคนดู ทุกคนดูตาบูดตาบวมเลย เมื่อคืนผมดูบอลดึกครับผมทุกคน โอ้โห เมื่อคืนแมนยูเราเกือบไม่รอดแล้วผมทุกคนเสมอ สองสองครับผมทุกคน อ่ะ ทุกคนเห็นเจ้าเด้งอีกแล้ว ผมว่ามันไม่สบายแน่เลยทุกคนดู อือหือ เจ้าเด้งนอนสบายเลยทุกคน โอ้โห เมื่อคืนดูบอล โอ้โห แมนยูเล่นไม่ได้เลย ทุกคนเมื่อคืนบอลของเรา แต่ยังไงก็เชียร์ด้วยใจเต็มที่ครับผมทุกคน เอฟ ซี ครับผมทุกคน คือว่าทุกคนผมว่าจะไปทำไปใส่บาตรนะผมทุกคนผมก็รีบตื่นมาผม เดี๋ยวก็ จะขี่รถไปหาดูใส่บาตรตรงโลตัสแป๊บหนึ่งครับผมทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เจ็ดโมงเลยครับผมทุกคนหกโมงกว่าๆผมทุกคนเดี๋ยวผมก็ ไปหาใส่บาตรก่อนครับผมทุกคน ทุกคนคือว่าวันนี้พระไม่มาเราต้องไปใส่ที่วัด
ไปใส่ที่วัดลูกมาอีกทีก็วันที่สิบแปด
อ๋อ ได้ครับผม เอาสองกล่องครับ
เอาน้ำแก้วด้วยไหม
เอาน้ำแก้วด้วยครับ
เอาอะไรดี
เอา สองกล่องครับ แล้วก็น้ำสอง
เอาแยกไหม
เอาแยกก็ได้ โอเค
มาอีกทีก็วันที่สิบแปด
อ๋อครับผม
ทำบุญที่วัดสงกรานต์ไง
อ๋อ จริงด้วยครับ
ขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณครับ
เก็บตังค์หมดเลย
ขอบคุณครับผม เราต้องไปที่วัดครับผมทุกคน ทุกคนครับ คือว่าตอนนี้ผมได้ทำการถึงวัดเนี่ยแล้วนะครับผมทุกคน คือว่า วันนี้วันสงกรานต์พาไม่ได้ออกไปบิณฑบาตนะครับผมทุกคน ผมก็เลยพาทุกคนมาทำบุญด้วยกันนี่ที่วัดเลยครับผมทุกคน ก็วัดที่พี่น้องเคยพาผมมาทำบุญ ตอนแรกๆเลยครับผมทุกคน วัดอู่ตะเภาครับผม ดูบรรยากาศตอนเช้าๆครับผมทุกคน เดี๋ยวเราจะถวายฉันเพลหรือว่า ถ้าผมเรียกผิดเรียกถูกยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยครับทุกคนหรือว่าใส่บาตรตอนเช้าๆครับผมทุกคน
อ่ะน้ำมนต์ครับ อ่ะน้ำมนต์สามจบจ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สาปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สาปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคาถาตุ
ปฏิคาหาตุ
อัมหาตัง
อัมหาตัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
กายะ
กายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขออุทิศ
และขออุทิศ
บุญกุศล
บุญกุศล
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ให้แก่
ให้แก่
เทวดาประจำตัว
เทวดาประจำตัว
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าทั้งหลาย
อดีตชาติและปัจจุบันชาติ
อดีตชาติและปัจจุบันชาติ
อาจท่านตกทุกข์
อาจจะตกทุกข์
ขอพ้นจากทุกข์
ขอพ้นจากทุกข์
ให้ท่านมีความสุข
ให้ท่านมีความสุข
ขอให้สุขขึ้นไป
ขอให้สุขขึ้นไป
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุโยมประเคนจ้า อาทิตย์กรวดน้ำไปด้วยจ้า รับพรจ้า ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวะ วันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวะหาราสีริสเนจังบุญธามัจจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระรังทุกขโลคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันชัยเยสัพพทาตังสัพพราภังพวันตุเต รักขันตุสุรักขันโตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพพุทธทุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพธัมมทุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ขอเจริญสุขสุขโชคดีจ้า รวยๆจ้า
คนคือว่าผมได้ทำการ ทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะผมทุกคน คนเราจะมาซื้อกาแฟที่เราผ่านไปเมื่อกี้ตอนที่เราไปใส่บาตรนะคุณผู้ชม เอากาแฟครับผม มีอะไรบ้างครับ
ตามนั้นเลยค่ะ
ผมเอาลาเต้นะครับ
โอเคเนาะ
ครับผม ลาเต้เย็นๆ คนคือว่าตอนนี้แดดเริ่มส่องเราแล้วผมทุกคน แดดเริ่มออกแล้ว นี่พระจะอยู่ตรงวัดจะอยู่ตรงนี้นะเราขี่รถมาจากฝั่งนี้ผมทุกคน ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับ ผมครับ อันนี้ไว้ตรงไหน
วางไว้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อย โหทนลือคือว่าแดดเริ่มออก มากๆเลยผมทน คนคือว่าผมจะซื้อไก่มาให้เจ้าแดงนะผมทุกคน เจ้าแดงมันไม่อยู่แล้ว มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าผมทุกคน บอยู่แล้วเด้อทุกคนคือว่า สงกรานต์ปีนี้ผมไม่ได้กลับบ้านนะผมทุกคนผมจะกลับหลังปีไม่ใช่หลังสงกรานต์นะผมทุกคนผมจะกลับบ้านก็หลายวันนะครับผมทุกคนก็ รอกลับทีเดียวผมทุกคนถ้าผมกลับตอนสงกรานต์อ่ะเดี๋ยวผมก็จะต้อง นั่งรถกลับอีกรอบนึงผมทุกคนเพราะผมอยู่จังหวัดสุรินทร์ก็ไกลมากครับผมทุกคนผมก็เลย รอแบบกลับว่ารอบเดียวเลยครับผมทุกคนนี่ ครับผมทุกคนก็วันนี้ผมได้พาทุกคน ไปทำบุญไหว้พระนะครับผมทุกคนตอนเช้าๆผมทุกคนก็ วันสงกรานต์ขอให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็ happy ที่ happy กับครอบครัวผมทุกคนแล้วก็ทำอะไรอร่อยๆกินกันนะครับผมทุกคนแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยผมทุกคน ก็ ทำบุญนะครับผมทุกคนรดน้ำลำหนัวพระในบ้านนะผมทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคน happy มากๆผมทุกคนกินข้าวกันเยอะๆแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยผมทุกคนแล้วก็ ที่สงกรานต์ยังมีความสุขผมทุกคน เดี๋ยวผมลาไปก่อนผมทุกคนยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามผมมากๆครับผมทุกคนก็ ขอบคุณมากๆผมทุกคน หิวข้าวแล้วยังไม่ได้ทำอะไรกินเลย ผมว่าจะทอดลูกชิ้น กินกับมาม่านะผมทุกคนมาม่าแห้งนะผมทุกคน สุดยอด แต่มามานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่มานี่มานี่ นี่มีไก่มาให้ด้วย นี่เราเจอเจ้าแดงแล้วผมทุกคน เป็นหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะทำให้ คนละคนละครึ่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยว จะเอาไปกินนี่เธอเอาไปชิมเอาไปเลยนั่น ไปแล้ว โทนี่เราได้ให้ตาแดงกินแล้ว กินให้อร่อยๆด้วยล่ะอันนี้เราจะเอาไปกินกับผมทุกคนไปชิมซะหน่อย อร่อย เด้ง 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 โอ้โหไอเด้งไม่มองเราเลยทุกคนดูมันมองหน้า